สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็มาอัปเดตในส่วนของกิจกรรม Merge Sunny รับรางวัลรวมมูลค่ารวมอยู่ที่ 64,000 บาทนะครับก็กิจกรรมนี้ก็จะหมดเขตวันนี้ทุกคนนั่นเหลือเวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับก็จะหมดเขตแล้วทุกคนแล้วก็ถ้าหลังจากนี้ถ้าหมดเขตนั้นเราต้องทำอะไรบ้างสำหรับคนที่มีแต้มอยู่นะครับผมหรือมีใบ บัตรตรงนี้นะที่เราจะต้องเปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราต้องทำยังไงกันต่อไปนะครับเผื่อว่าใครลืมที่จะเข้าสู่ระบบในส่วนของคืนนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของกิจกรรมนะครับกิจกรรมเป็นการ merge นะครับ คำว่า Sunny ทุกคนนะจากแอปพลิเคชันในค่ายของแคซีนนะครับชื่อว่า novelah นะครับผมนะก็กิจกรรมนี้ เริ่มต้นวันที่ 18 เดือนมีนาคม 2025 จะหมดเขตวันที่ 16 เดือนเมษายน 2025 นะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 16 เมษายนพอดีทุกคนนะครับก็เลยมาอัปเดตนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้เนาะใครที่ลืมเข้าระบบนะหรือถ้าดูคลิปของผมพวกนี้หรือวันที่ 17 นะแล้วก็มันหมดเขตใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับ เปิดมาในส่วนของแอปนี้ทุกคนนะคือแอป novelah แล้วก็มาที่คำว่าคำเชิญนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเขายังให้โอกาสยังให้เวลาให้กับเรานั้นทำการ merge บัตรตรงนี้นะก็คือเป็นการเปิดบัตรแล้วก็รวมบัตรสังเคราะห์ได้อยู่นะเราก็ทำไปได้เลยนะครับไม่งั้นเราอาจจะอดในส่วนของการรับบัตรซันนี่นี่เองนะครับผมนะตอนนี้ผมมีอยู่ด้วยกันประมาณ 22 ใบด้วยกันนะครับผมนะก็ถ้าตีเป็นเงินประมาณกี่บาทนะก็เอา 64,000 บาทหารด้วย 25,735 นะครับเพราะว่าเป็นจำนวนใบเนาะก็คือจะรู้ผลนะครับ 64,000 บาทหารด้วย 25,000 หารด้วย 25,000 เท่าไหร่เมื่อกี้ 25,735 นะครับ735เท่ากับบัตรละบัตร จะอยู่ที่มูลค่า 2.48 บาทนะผมมีอยู่ 22 ใบก็ประมาณ 54 บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็ถ้าเราจะรู้ว่าของเรานั้นจะได้กี่บาทก็เอา บัตรสังเคราะห์ที่เรามีอยู่แล้วก็ไม่ใช่เอา 64,000 หารด้วยบัตรสังเคราะห์ที่มีทั้งหมดในแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็คูณด้วยบัตรที่เรามีอยู่ก็จะได้ประมาณเท่านั้นในส่วนของรางวัลที่เราจะได้รับนั่นเองนะครับผมนะ ก็รางวัลรวมอยู่ที่ 64,000 บาทนะครับโอ้โหคนที่ได้บัตรนี้ประมาณหลักพันบาทก็น่าจะได้ประมาณก็คูณ2ไปทุกคนนะก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทคนนี้ทุกคนนะอันนี้ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทเนาะอันนี้ก็ประมาณ 2,600 กว่าบาททุกคนโอ้ถือว่าเยอะมากเลยเนาะไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงเป็นหลักพันเนาะของผมก็ทำได้แค่หลัก10เองนะครับประมาณ20กว่าใบนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับโอเคเนาะก็ในส่วนนี้คือเป็นการหาเงิน ฟรีๆโดยที่เราไม่ต้องลงทุนจากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า novelah เนาะแล้วก็คิดว่าหลังจากที่กิจกรรมนี้หมดเขตไปแล้ว น่าจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเพิ่มก็อย่าลืมมาเช็คดูนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ตามผมก็จะทำคลิปอัปเดตให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินในคลิปนี้นะครับ ผมมีเงินอยู่ที่ประมาณ 400 บาทนะครับผมนะ และนี่คือเป็นยอดเงินที่ผมมีอยู่นะครับ ประมาณ 418 บาทนะครับ ผมก็จะทำการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ก็ใช้แต้มอยู่ที่10 ล้านแต้มด้วยกันเท่ากับ 400 บาทนะครับ แล้วก็กด เห็นด้วยนะครับรออ่านนี้ทุกคนนะกดเห็นด้วย จากนั้นให้เรากรอกเบอร์กรอกชื่อแล้วก็นามสกุลนะ ต้องเป็นชื่อเดียวกันในแอปพลิเคชัน True Money Wallet แล้วก็กรอกเบอร์ True Money Wallet ทั้ง 2 ช่อง แล้วก็กดคำว่าแลกได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ทำการกดแลกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็รอนะครับให้เงินเข้ามาเนาะเราถอนวันที่ 16 นะครับ เงินจะเข้ามาประมาณ 5 วันถึง 7 วันด้วยกันตรงนี้นะครับ ก็อาจจะไม่เกินวันที่ 21 นะครับผมนะก็ถ้าเกินก็จะเป็นวันที่ 23 นั่นเองนะครับผมนะก็อินชาอัลลอฮ์นะครับผมก็ถอนล่าสุดวันที่ 4 เดือนมีนาคมนะครับ 400 บาทเงินก็เข้ามาปกตินะครับผมโอเคทุกคนนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันทุกคนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมนะก็สวัสดีครับ